เลยนะคะ ก็ปิดฉากลงแล้วค่ะสำหรับการประชุมสภาคริสตจักรสากล ปฏิรูปท่ามกลางความประทับใจที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่ประชุมเห็นพ้องพิทักษ์สิทธิมนุษยชน ผดุงความยุติธรรมทั่วโลก ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติโรงแรม จี เอ็ม Place เชียงใหม่ มีพิธีปิดการประชุมสภาคริสตจักรสากลปฏิรูป ซึ่งจัดกิจกรรมมาแล้ว สิบ วันนะคะ โดยความร่วมมือของสภาคริสตจักรในประเทศไทย มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ กรมการศาสนาและองค์กรพันธมิตร เป็นการประชุมสมัชชาสภาคริสตจักรสากลปฏิรูป สมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ ภายใต้หัวข้อภาคเพียรในการเป็นพยานของท่านมีผู้แทนคริสตจักรกว่า หกร้อย คนจากทวีปยุโรป แอฟริกา อเมริกาเหนือ ละตินอเมริกา ตะวันออกกลาง เอเชีย และแปซิฟิก ร่วมประชุมในครั้งนี้ ท่ามกลางความประทับใจของทุกคนที่เข้าร่วมค่ะ
ศาสนาจารย์นัตลาอาบูซาวันคัสซาบประธานสภาคริสตจักรสากลปฏิรูปได้กล่าวถึงผลสรุปของการประชุมครั้งนี้นะครับว่าการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมเห็นพ้องว่าจะต้องร่วมกันแสวงหาวิธีในการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมทั่วโลกและจะเข้าถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลสร้างความเป็นเอกภาพในการอยู่ร่วมกันนั่นเองครับ เป็นเรื่องทาง